ก่อนจะไปเล่นแผนที่ท่อระบายน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันก่อน เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ คือมือผมชอบไปโดน ปุ่มนั่งนะครับ เราย้ายมา แผนที่นี้นะครับ เราต้องใจเย็น ไปให้ไว และจำให้แม่นนะครับ 3 อย่าง หยิบค้อนมาก่อน แต่ที่ค้อนนะครับ เราทุบประตู ทิ้งได้เลย พอเราขึ้นบันไดมานะครับ มาทางขวา ส่องดูว่ามีระฆังทองอยู่วางอยู่ตรงนี้ไหมนะครับ ระฆังแบบนี้ ถ้ามันไม่มีเนาะ มันก็อาจจะอยู่ที่ พื้นที่จัดเก็บนะครับ ไม่ก็ห้องกำเนิดไฟฟ้า ถ้า3จุดเนี้ยมันไม่มี แสดงว่ามันต้องอยู่ห้องระบายน้ำนะครับ ซึ่ง มีโอกาสเจอผี ผีตัวเนี้ยเวลามันมาเนาะ มันจะมีเสียงซาวนะครับ วิธีหลบ ก็คือปิดไฟและแอบอยู่ข้างกำแพง ส่วนมันจะเจอเราไหมนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วกัน เปิดประตูมาทางขวานะครับ มันไม่ได้ 100% อะว่าเราจะรอดนะครับ ปรับตู้ไฟตรงนั้น1 แล้วก็ ตู้ตรงนี้อีก1 เปิดห้องนี้นะครับ ดูว่ามีระฆังตรงนี้ไหม ไม่ใช่ใบนี้นะ ตรงนี้นะครับ เราต้องหามาแขวนตรงนี้ ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปห้องระบายน้ำ มาทางซ้ายก่อน ตั้งแต่ตู้นี้นะครับ ตู้ไฟตู้นี้นะ เราต้องสับคันโยกนะครับ ให้เข็มมันชี้ที่เลข1 กด 1 2 5 1 2 5 ใครจำไม่ได้นะครับ ผมจะ ทิ้งวิธีไว้ที่คอมเมนต์เนาะ เดี๋ยวเราจะตรงไปนะครับ ถ้าปิดไฟเล่นได้ก็ให้ปิดเนาะ เห็นไหม เห็นมันไหม ปิดไฟแล้วเดินตรงไป ตายไม่เป็นไรเล่นใหม่นะครับ ถ้าปิดไฟเล่นได้อะก็แนะนำให้ปิดไฟนะครับ เล่นหลายคนเนาะช่วยกันตีนะครับ ใครเล่นคนเดียวแนะนำห้องนี้ก่อน ตีระฆังนะครับ แล้วก็มาตีใบนี้ แล้วก็จบที่ใบนี้นะครับ ให้ขึ้นคำว่าปรับปรุงวัตถุประสงค์ จากนั้นเปิด ประตูนี้ก่อน ส่องดูว่ามีกระดาษติดตรงนี้ไหมนะ ถ้าไม่มีกลับ ทางเดิมนะครับ แต่ว่าเราจะเลี้ยวขวา ก็คือไปโมดูล1 ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เราจะเจอผีแล้วนะ ไปให้ไวนะครับ แนะนำให้ล้อทางซ้าย ปิดไฟนะครับ จะเปิดก็ได้ เปิดแป๊บๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าประตูบานนี้นะครับ ข้างหน้ามีตู้ไฟกด 3 4 5 พยายามฟังเสียงซาวดีๆ ถ้าใส่หูฟังเล่นมันจะชัดกว่านะครับ วิ่ง ก็วิ่งได้เท่านี้แหละ สังเกตข้างล่างมีกระดาษไหมนะครับ ไม่มีก็ไป ตรงนี้สามารถเปิดไฟเล่นได้นะครับ ถ้าเราผ่านตรงนี้มาแล้ว ก่อนเปิดนะครับ ก่อนเปิด หันมาทางขวา ไม่มีนะครับ เราก็ไป ถ้าเจอภาพเราก็หยิบมานะครับ ภาพเนี่ยถ้ามันไม่อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะไปอยู่ที่สี่แยกผีผ่าน ผมจะเรียกแบบนั้นนะครับ คือตรงเนี้ย เดี๋ยวเราก็จะผ่านตรงนั้นเหมือนกัน ตั้งแต่ประตูนะบานนี้ไป เราต้องใจเย็นละ เราจะไม่ไวแล้วนะ เราต้องใจเย็น มีตู้ไฟตรงนี้นะครับ กด145อาจจะมีกระดาษติดอยู่ตรงนี้มีจริงด้วยให้เราดูข้างล่างเนาะ19นะครับจูน เดี๋ยวเรามาว่าเรื่องกระดาษกันนะครับ19มิถุนา คืออะไรนะครับ รหัสจะมี4หลักก็คือวันที่2หลักวันที่19นะครับ วันที่1ถึงวันที่9ก็คือ0109นะครับ ต่อไปอีก2หลักก็คือเดือนมิถุนาคือ06มกราถึงกันยาคือ01ถึง09 1906เรามาเรื่องภาพกันต่อ ภาพเรามาแขวนไว้ตรงนี้นะครับ มันจะมี4ภาพนะตรงนี้ เราหมุนให้ตรงนะครับดินน้ำอยู่ข้างล่างฟ้าอยู่ข้างบน หมุนไปก่อนนะครับถูกไม่ถูกไม่เป็นไร ถ้าถูกเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะเปิด ตรงนี้ผมจะแนะนำให้ปิดไฟเล่นนะครับ พอมาถึงตรงนี้แนะนำให้ปิดไฟแล้วนั่งลง ให้เลาะกำแพงไปนะครับกำแพงมันจะสว่างใช่ไหมเลาะไปเราจะตรงไปนะเราจะไม่เลี้ยวซ้ายนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ภาพเนี่ยเราจะเลี้ยวซ้าย ตรงไปถ้ามีเสียงซาวเราก็หยุด ใช้กุญแจนะเปิด แล้วทิ้ง เมื่อกี้รหัสคืออะไร1906คราวนี้เราจะกลับทางเดิมนะครับ แล้วไปทางขวา เราจะมาทางนี้แล้วนะ เล่นเหมือนเดิมนะครับเลาะนะ แนะนำนะครับให้เลาะทางซ้าย เลาะมา ภาพนะครับถ้าเราไม่เจอตรงนั้นมันจะอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็รหัส กระดาษรหัสนะครับ ถ้าตรงที่ผมบอกอ่ะมันไม่มีมันจะติดอยู่ตรงนี้ เปิดแล้วนะครับอย่าเพิ่งไป รอมันก่อนรอมันเข้ามาอยู่ฝั่งเราก่อนนะครับถ้ามันอยู่ในห้องนั้นอ่ะ เราไปแล้วเราเจอนะครับตายนะ เนี่ยถ้ามันอยู่ในห้องนั้นอ่ะเราตายนะครับ รอมันกลับมาเราจะวิ่งลงข้างล่าง แล้วขึ้นประตู รอมันกลับมาก่อน ตายไม่เป็นไรเนาะเล่นใหม่นะครับ รอเสียงหายก่อนนะ เผื่อมันวนกลับมานะครับ ไป ข้างหน้ามีตู้ไฟนะครับกด2 3 4มาทางซ้าย จากนั้นมาทางขวา เราจะเจอประตูล็อกนะครับปิดไฟนั่งลง หมุนสลัก ข้างบน4ตรงกลาง4 1 2 3 4ข้างล่าง7 1 2 3 4 5 6 7ข้างบน3 1 2 3ตรงกลาง3 1 2 3รีบไป ทางซ้ายจะมีตู้ไฟนะครับ กด1 3 4ตรงนี้มันจะมีตู้เซฟ2585 มันมา เดี๋ยวเราจะตรงไปนะครับ เราจะตรงมาที่โมดูล 4ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ข้างในหรือว่ามันอยู่ข้างนอกนะ เดี๋ยวขอรอดูแป๊บหนึ่ง มา วิ่งมา ทางซ้าย ไปตามนี้นะครับ แล้วลงข้างล่าง ตรงนี้มันไม่มีที่กั้นลงข้างล่าง แล้วมาทางขวา ตรงนี้กด1 2 5จากนั้นหาทางขึ้นนะครับ หาทางขวา ทางขึ้นทางไหนเนี่ย ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว ตรงนี้ เราจะกลับไปตรงจุดเดิมนะครับ เมื่อกี้เรามาทางนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปเปิดตู้นั้นนะครับ1 2 3นะ จะตายก่อนไหมเนี่ย ประตูทางออกอยู่ตรงนี้นะครับ